ครับ สวัสดีตอนบ่ายๆ ครับ มาเดินดูทุ่งนาครับ ข้างบ้านครับ ข้าวก็งามอยู่ครับ ข้าวก็สวยดีครับ ครับ ตอนบ่ายๆ นี่แหละครับ ช่วงเวลานี้ก็ประมาณบ่าย 2 บ่าย 3 ครับ เดินดูว่ามีปลาไหม จะใส่เบ็ดนี่ นกเยอะ บรรยากาศก็ครึ้มๆ อยู่ครับ ฝนก็ปรอยๆ อยู่ แต่ยังไม่ตกครับ ฝั่งนี้ก็เป็นนา ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นสระปลาพันล้านครับ เดินมาดูครับ บรรยากาศก็อบอ้าวครับ วันนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไร ร้อนอบอ้าว ข้าวหว่านแล้วก็ตัดออกไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่ครับ หว่านแล้วก็ตัดไม่ค่อยจะสวยครับ ไผน้อมาตกงานนาบัดนี้ ครับ ดูว่าหน้าเกี่ยวข้าวจะมีปลาเยอะครับ กลับแล้วครับ กลับเข้าบ้านดีกว่า ร้อน ร้อนอบอ้าว บรรยากาศอบอ้าว ฝนจะตก สวัสดีครับ แค่นี้แหละครับผม เดินเล่นเฉยๆ ครับ สวัสดีครับ